สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายออนไลน์ของศาลเยวาวชนและครอบครัวจ,จังหวัดอุดรธานีครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วนะครับที่เราได้พูดเกี่ยวกับความผิดตามพรบอรคอมพิวเตอร์จากสองครั้งที่แล้วที่เราได้พูดถึงความผิดฐานเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยมิชอบตามมาตรา5และความผิดฐานเปิดเผยมาตรการป้องกันการเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นตามมาตรา6 มาวันนี้เราจะมาพูดถึงความผิดฐานเข้าถึงข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นตามมาตรา7ซึ่งกฎหมายบัญญัติองประกอบความผิดไว้เช่นเดียวกับความผิดตามมาตรา5ต่างกันตรงที่คำว่าระบบคอมพิวเตอร์กับคำว่าข้อมูลคอมพิวเตอร์แต่อัตราโทษต่างกันนะครับทั้งสองฐานความผิดนี้ การเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นตามมาตรา5เนี่ยอัตราโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือปรับไม่เกิน10,000บาทหรือทั้งจำทั้งปรับส่วนเข้าถึงข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นตามมาตรา7เนี่ยอัตราโทษจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน40,000บาทหรือทั้งจำทั้งปรับอัตราโทษความผิดฐานเข้าถึงข้อมูลคอมพิวเตอร์เนี่ยจะสูงกว่าความผิดฐานเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งโทษจะสูงกว่าทั้งโทษจำคุกและโทษปรปับนะครับแต่ก็ไม่แน่ว่าสุดท้ายผู้กระทำความผิดฐานเข้าถึงข้อมูลคอมพิวเตอร์เนี่ยอาจจะได้รับโทษน้อยกว่าผู้ที่กระทำความผิดฐานเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ก็เป็นได้นะครับเพราจจะการที่กฎหมายาบัญญัติว่าระวังโทษจำคุกไม่เกิน2ปีเนี่ยหมายความว่าศาลจะลงโทษเท่าไหร่ก็ได้แต่ต้องไม่เกิน2ปีหรือการที่กฎหมายบัญญัติว่าระวังโทษปร,ปรปับไม่เกิน4 0,000บาทเนี่ย ก็หมายความว่าศาลจะลงโทษปรับเท่าไหร่ก็ได้แต่ต้องไม่เกิน40,000บาททั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิษของศาลนะครับว่าเมื่อพิจารณาจากพยานหลักฐานแล้วเห็นว่าการกระทําความผิดนั้นมีพฤติการร้ายแรงหรือส่งผลกระทบมากมายแค่ไหนเพียงใดนะครับประกอบกับเหตุลดหย่อนผ่อนโทษต่างๆก็อาจจะทําให้ศาลใช้ดุลพินิษนะครับลงโทษจําคุกให้ต่ำกว่า6เดือนหรือปรับ น้อยกว่า10,000บาทก,ก็ได้นะครับแต่ถ้าในพฤติการเดียวกันนะครับก็แน่นอนว่าความผิดฐานเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ย่อม้รยแรงน้อยกว่าความผิดฐานเข้าถึงข้อมูลคอมพิวเตอร์เพราะการเข้าถึงระบบเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ข้อมูลอะไรไปเลยก็ได้นะครับกฎหมายจริงกําหนดโทษฐานเข้าถึงระบบไว้ต่ำกว่าโทษฐานเข้าถึงข้อมูล ก็เป็นการระวังโทษไว้นะครับเพื่อให้ศาลได้ใช้ดุลพินิษก่อนที่จะมีการาพิพากษาลงโทษนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่าตามพรบอรคอมพิวเตอร์เนี่ยกฎหมายบัญญัติไว้ว่าอย่างไงนะครับตามพรบอรคอมพิวเตอร์มาตรา7นะครับกฎหมายบัญญัติไว้ว่าผู้ใดเข้าถึงโดยมิชอบซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่มีมาตรการป้องกันการเข้าถึงโดยเฉพาะ และมาตรการนั้นมิได้มีไว้สําหรับตนนะครับต้องระวังโทษ็มคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน40,000่นบาทหรือทั้งจําทั้งปรับนะครับคำว่าข้อมูลคอมพิวเตอร์เนี่ยหมายถึงอะไระข้อมูลคอมพิวเตอร์นะครับตามคํานิยามของพรบอรคอมพิวเตอร์ก็หมายถึงข้อมูลข้อความคําสั่งชุดคําสั่งหรือสิ่งอื่นใดบรรดาที่อยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ ในสภาพที่ระบบคอมพิวเตอร์อาจประมวลผลได้และให้หมายความรวมถึงข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ตามกฎหมายว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับนั่นหมายความว่าสิ่งใดก็ตามที่อยู่ในอคอมพิวเตอร์นะครับที่คอมพิวเตอร์สามารถนํามาประมวลผลได้อยู่ในความหมายที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครองตามพระบอรคอมพิวเตอร์ทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไฟล์ข้อมูลไฟล์ภาพไฟล์เสียงวิดีโอตัวหนังสือ ตัวอักษรตารางหรือสัญ,ญลักษณ์ต่างๆนะครับรวมถึงโปรแกรมและชุดคำสั่งและรวมถึงข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งตามพรบรว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกนะครับได้บัญญัตินิยามคำว่าข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ไว้นะครับว่าหมายถึงข้อความที่ได้สร้างส่งรับเก็บรักษาหรือประมวลผลด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์แสดงว่าข้อความที่สร้างขึ้นมาพิมพ์ขึ้นมา อยู่ในคอมพิวเตอร์ยังไม่ทันได้ส่งให้ใครนะครับก็ได้รับการปกป้อง,องคุ้มครองตามพรบคอมพิวเตอร์แล้วนะครับหรือรวมถึงข้อความที่ได้ส่งไปแล้วได้รับแล้วอยู่ในคอมอยู่ในคอมพิวเตอร์แล้วนะครับหรือเซฟไว้ในเครื่องแล้วหรือส่งข้อมูลนั้นเข้าไปประมวลผลแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้รับการปกป้องคุ้มครองทั้งสิ้นนะครับตามพรบคอมพิวเตอร์ที่ใครก็จะมาล้วงเอาข้อมูลเราไปไม่ได้นะครับและถึงแม้จะไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายอะไร ผู้ที่เข้าถึงข้อมูลก็มีความผิดและก็เป็นความผิดสําเร็จแล้วนะครับโดยที่ไม่จําเป็นว่าจะต้องก๊อปปี้หรือนําไฟล์ข้อมูลออกไปนะครับแต่ก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าข้อมูลนั้นจะต้องมีมาตรการในการป้องกันการเข้าถึงข้อสังเกตนะครับตรงนี้ว่ามาตรการป้องกันการเข้าถึงเนี่ยหมายถึงว่าจะต้องมีรหัสหรือพาสเวิร์ดหรือมาตรการใดๆก่อนเข้าถึงข้อมูลและ นอกจากนี้นะครับยังรวมถึงการที่มีมาตรการป้องกันการเข้าถึงระบบก่อนเข้าถึงข้อมูลด้วยนะครับหมายความว่าก่อนที่จะเข้าระบบต้องมีการลงทะเบียนหรือกรอกยูสเนมหรือพาสเวิร์ดก่อนและเมื่อเข้าถึงระบบแล้วต่อให้ก่อนที่จะเข้าถึงข้อมูลหรือเรียกดูข้อมูลเนี่ยจะไม่ต้องใช้รหัสหรือพาสเวิร์ดอีก ก็ต้องถือว่าข้อมูลนั้นมีมาตรการป้องกันในการเข้าถึงนะครับที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครองตามกฎหมายและก็เช่นเดียวกันนะครับว่าต่อให้ท่านไปรู้มาตรการป้องกันการเข้าถึงคือไปรู้รหัสหรือพาสเวิร์ดมาแล้วใช้รหัสหรือพาสเวิร์ดนั้นในการเข้าถึงระบบเข้าถึงข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยที่ตัวเองไม่มีสิทธิ์ครับไม่มีอำนาจตามกฎหมายหรือไม่ได้รับความยินยอมหรือได้รับอนุมัติจากเจ้าของข้อมูลก็จะเป็นความผิดตามมาตราเจ็ดฐาน เข้าถึงข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยมิชอบนะครับต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน4 0 0 0ม่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับการที่กฎหมายกำหนโดโทษจำคุกหรือปรับหรือทั้งจำทั้งปรับเนี่ยหมายความว่าศาลจะลงแต่โทษจำคุกหรือลงแต่โทษปรับโดยไม่ลงโทษจำคุกก็ได้หรือจะลงทั้งโทษจำคุกและโทษปรับก็ได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับความผิดทั้ง3าฐานที่กล่าวมาทั้งมาตรา5มาตรา6มาตรา7 ฐานเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นฐานเข้าถึงข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นหรือฐานเปิดเผยมาตรการป้องกันการเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นเนี่ยตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับได้บัญญัติไว้เป็นการเฉพาะว่าให้เป็นความผิดที่สามารถเปรียบเทียบปรับได้นะครับและเมื่อเปรียบเทียบปรับแล้วก็ให้ถือว่าคดีเป็นอันเลิกกันไปนะครับสิทธิในการนำคดีมาฟ้องก็เป็นอันระงับนะครับหมายความว่า อายอมชำระครับปรับตามที่คณะก,กรรมการเปรียบเทียบได้ทําการเปรียบเทียบปรับแล้วนะครับก็สิทธิในการนําคดีมาฟ้องก็เป็นอันจบกันไปนะครับไม่ต้องถูกดําเนินคดีในชั้นศาลสังเกตนะครับว่าตามพรบอรคอมพิวเตอร์เนี่ยกฎหมายใช้คําว่าคณะกรรมการเปรียบเทียบปรับนะครับก็คือคณะกรรมการเปรียบเทียบไม่ได้ใช้คําว่าพนักงานสอบสวนเหมือนในคดีอาญานะครับ ดังนั้นผู้ที่มีอำนาจในการเปรียบเทียบปรับก็คือคณะกรรมการเปรียบเทียบที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลนะครับแต่งตั้งตามพรบคอมพิวเตอร์ซึ่งหนึ่งในคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับก็คือพนักงานสอบสวนนั่นเองแต่พนักงานสอบสวนเพียงผู้เดียวนะครับไม่มีอำนาจที่จะทําการเปรียบเทียบปรับได้เหมือนกับคดีอาญาครับจะต้องเป็นคณะกรรมการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลแต่งตั้งกับ ผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญความชมนานาญทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับก็คงจะไม่ได้จบง่ายๆนะครับเหมือนในคดีอาญาบางฐานความผิดที่พนักงานสอบสวนมีอํานาจในการเปรียบเทียบปรับที่สําคัญก็คือหากมีพฤติการในการกระทําความผิดที่ก่อให้เกิดความเสียหายกับผู้อื่นในวงกว้างนะครับหรืออาจจะทําให้เกิด มีพฤติกรรมเรียนแบบนะครับก็คงจะต้องมีการดําเนินคดีในชั้นศาลเพื่อลงโทษและปราบม,มิให้ผู้อื่นเอาไปเป็นเยี่ยงอย่างนะครับก็ฝากกันไว้นะครับว่าอย่าได้ไปใช้คอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยที่ไม่มีสิทธิ์เพราะเราไม่อาจรู้ได้เลยนะครับว่าสิ่งที่เราเข้าไปรู้เห็นนั้นเขาต้องการปกปิดหรือไม่นะครับแต่ถ้าเขาไม่มีรหัสป้องกันไว้ก็ยังไม่เป็นความผิดทั้งสฐาน ความผิดที่กล่าวมานะครับแต่เมื่อเราไปรู้อะไรมาแล้วนําไปเปิดเผยหรือนําไปบอกต่ออันนี้จะเป็นความผิดหรือเปล่านะครับก็ไว้เราค่อยๆมาไล่เรียงกันเป็นลายมาตาไปในครั้งต่อๆไปนะครับก็ฝากกติดตามด้วยนะครับสําหรับวันนี้สวัสดีครับ